สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้นะหลังจากที่ดูตัว Ford Ranger Raptor X ไปแล้วมีอีกรุ่นหนึ่งพิเศษเหมือนกันนะครับ เป็นตัว Ford Ranger XL Street นะครับ Special Edition นั่นเองนะฮะ ซึ่งคันนี้ เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่เป็นรุ่นปกตินะครับ คือขวัญใจสายซิ่งมาก ๆ เป็นตัวเตี้ยแต่งหล่อ แล้วก็เป็นเกียร์ manual นั่นเองนะครับ คันนี้มีความพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะ Special Edition มีแค่ 300 คันเท่านั้น ราคาค่าตัว 682,000 บาทนะครับ พาชมรอบคันกันแบบไว ๆ เลยว่ามีอะไรบ้างไปชมกัน เริ่มต้นกันที่รูปลักษณ์ภายนอกนะคุณผู้ชมคันนี้คือพื้นฐานนะความเป็นตัวเตี้ยนั่นเอง แล้วก็การตกแต่งต่างๆในอย่างตามชื่อเลย XL Street นะครับความเป็น Racing นะครับ Racing Bar ตรงเนี้ยนะสติกเกอร์ที่เป็นแบบสีแดงผสมกับสีขาวนะครับติดตั้งมาให้ตั้งแต่หลังคามาจรดด้านหน้าแบบนี้เลยนะใครเป็นสายซิ่งเนี่ยโอ้โหแบบเร้าใจมากๆ แล้วก็รุ่นนี้ความเป็น Special Edition นะครับกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะคือตกแต่งลวดลายเดียวกันกับตัวทีมแข่งของ Ford เขาเลยนะฮะเป็นลวดลายแบบนี้เขียน Ford แล้วก็มีคำว่า Ranger นั่นเอง ครับก็ได้ความหรูเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็ได้ความ Racing ใครที่เป็นแบบแฟนคลับของ Ford Racing Thailand เนี่ยนะฮะชอบมาก ๆ แน่ ๆ ในส่วนชุดโคมไฟหน้า คุณผู้ชมรุ่นนี้ก็จะเป็นหลอดปกติอยู่นะฮะตามสไตล์แหมราคา 682,000 บาท แค่เนี่ยผมบอกเลยว่าเต็มเหมือนกันนะฮะในส่วนชุดกันชนด้านหน้านะฮะตรงนี้นี่กรอบต่างๆ มีมาให้ครบรวมไปถึงตัวลิ้นเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็ได้ลวดลายได้ความบึกบึนผสมมานะแต่ความเป็นตัวเตี้ยเนี่ยคือพอเห็นบนถนนเนี่ยรู้สึกว่าเต็มมากๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้คุณผู้ชมที่ผมบอกไปว่าเกียร์ manual 6 speed ใครที่ชอบขับรถเนี่ยชอบแน่ๆลวดลายของล้อนะครับเป็นล้อสีดำเงานะครับพร้อมสเปคยาง 21570 R16 นะฮะมีมาให้เป็นเงาๆแบบนี้นะดุมล้อเขียน Ford เหมือนกัน ซึ่งเอ้ยผมว่าถ้าเกิดคุณไม่คิดอะไรมากไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ คือเขาแต่งมาให้จากโรงงานแบบนี้ แล้วก็ตัวฝาครอบกระจกมองข้างสีดำด้านสติกเกอร์ Racing ด้านข้างติดตั้งมาให้นะฮะและมือจับสีดำด้านนะครับความเป็นตัวถังแบบเนี้ยคือ ขนของก็ได้อะแรงก็ได้ซิ่งก็ได้นะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับรองรับน้ำมันถึงดีเซล B20 นั่นเองนะครับด้านหลังตรงนี้นะตัวระบบเบรกจะเป็นดรัมเบรกนะดิสเบรกแค่คู่หน้า แล้วก็ฝาท้ายนะฮะมีตัวสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้แบบนี้ด้วยนะซึ่งแบบมันก็เต็มดีนะ คือเอาจริงๆ ถ้าผมซื้อรถคันนี้ผมว่าผมเปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียวนะครับให้มันดูเต็มขึ้นเท่านั้นเองเพราะว่าการตกแต่งภายนอกต่างๆเนี่ยคือเต็มมากๆอยู่แล้ว นี่นะครับฝาท้ายเปิดมาวางของก็ได้ซิ่งก็ได้นะฮะทีนี้เราไปดูภายในกันต่อคุณผู้ชมว่าตัว XL Street Special Edition คันนี้นะฮะ Racing ขนาดไหนไปดูกัน อย่างแรกคุณผู้ชมพอเปิดประตูขึ้นมานี่กุญแจที่คุ้นเคยกันนะฮะเวลาสตาร์ทก็คือเสียบเข้าไปแบบนี้ นี่ เปิดระบบต่างๆนะฮะเรามาดูภายในกันดีกว่า 682,000 บาทนะครับผมว่าก็ค่อนข้างครบครันอยู่นะคือคุณต้องดูในแง่ของราคาด้วยนะครับราคาคือแบบอีโคคาร์เลยอะแต่คุณได้รถกระบะแบบนี้นะฮะการดีไซน์ด้านหน้าต่างๆเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฮะเป็นสีดำทั้งหมดจอกลางเนี่ยนะ8 นิ้ว touch screen ซึ่งรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยไฟฉุกเฉินต่างๆมีมาครบแล้วก็กรอบเนี่ย จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับระบบปรับอากาศยังไม่ใช่ออโต้นะครับเป็นมือบิดแบบนี้แล้วก็ตัว power outlet 12 โวลต์ USB มีมาให้ 2 จุดเกียร์ manual 6 speed นะครับลองดูนี่ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเอาไปลองขับให้ดูกันผมว่าน่าจะมันแหละเกียร์ manual แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเข้าเมืองนี่ก็จะ โอดควรนิดนึงเรื่องการเหยียบคลัตช์นะครับพวงมาลัยเป็นแบบนี้หนังยูริเทนนะมี multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงมีมาให้เลยแล้วก็ที่เท้าแขน ครับเปิดขึ้นมาคือ การเก็บของนะเยอะแยะมากมายแบบนี้นะเบาะนั่งจะเป็นเบาะผ้าลวดลายแบบ3มิติแบบนี้ซึ่งโอบรับกระชับดีทีนี้เราไปดูขุมพลังกันคุณผู้ชมว่าความเป็น XL Street เนี่ยโหดดิบขนาดไหนไป สำหรับรุ่นนี้คุณผู้ชม 682,000 บาทนะฮะตัวฝากระโปรงก็มีโช้คคู่มาให้เช่นเดียวกันนะอันนี้คือผมว่าเป็นข้อดีของรถ Ford เลยนะครับมีมาให้ตั้งแต่ตัวกลางๆอย่างนี้ตัวล่างๆอย่างนี้มีมาครบเลยนะในส่วนของสเปคเครื่องยนต์รุ่นนี้นะฮะเครื่องดีเซล 2.2 ลิตรนะฮะแล้วก็มาพร้อมกำลังแรงม้าที่ 160 แรงม้าแรงบิด 385 นิวตันเมตรเกียร์ manual 6 speed นั่นเองนะฮะขับสนุกแน่ๆอยู่แล้วแหละอันนี้คือตามใจตามสั่งคุณเลยนะครับเกียร์ manual เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะทางช่อง Auto Station เนี่ยเดี๋ยวจะนำไปรีวิวทดสอบให้ชมกัน หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับแอบบอกไว้นิดนึงว่ารีบกันหน่อยสำหรับคนที่สนใจเพราะว่ารุ่นพิเศษรุ่นนี้มีแค่ 300 คันเท่านั้นนะฮะกับราคาค่าตัว 682,000 บาทนะครับชื่นชอบขนาดไหนบางคนจะซื้อหรือบางคนใช้ตัว XL Street อยู่แล้วมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่าเฮ้ยอยากได้ไหมอยาก turn ไหมนะฮะมาแชร์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปกับ Ford Ranger XL Street นะครับตัว Special Edition คันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Auto Station ด้วยนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ